บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจาก Chang Road to El Clasico สานฝันสู่ความเป็นแชมป์เหนือแชมป์ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา กิจกรรม Chang Road to El Clasico โดยบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้เดินทางมาสานฝันเหล่าสาวกลูกหนัง ณ จังหวัดอุดรธานี
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมกับโครงการนี้นะครับซึ่งมีช้างนะครับเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะครับซึ่งจุดประสงค์เนี่ยผมทราบว่านี่คือการจัดกิจกรรมให้กับเยาวชนของของของทุกภาคของของของประเทศไทยและกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆในการที่จะให้เด็กนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับไม่ใช่ส่งเสริมเฉพาะว่าให้เดินเส้นทางสู่สนามถนนสายฟุตบอลเท่านั้นนะครับยังให้เด็กได้นำร่วมออกกำลังกายร่วมกันนะครับสร้างความสัมพันธ์สร้างทัศนคติที่ดีต่อกันนะครับโดยใช้กีฬาเป็นสื่อฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้ประโยชน์กับสังคมอย่างมากๆซึ่งต้องขอขอบคุณผู้บริหารของช้างด้วยนะครับรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายกับการสร้างทัศนคติที่ดีของกีฬานะครับโดยให้เด็กนั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้
โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรก พร้อมประเดิมสนามการแข่งขันฟุตบอล สี่ คน เพื่อเฟ้นหาผู้ชนะ ก้าวไปแข่งขันต่อในระดับภูมิภาคจากทีมทั่วประเทศ โดยการแข่งขันศึกเส้นทางสู่แชมป์เหนือแชมป์จะมีไปจนถึงวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ดีครับก็สนุกครับเป็น โครงการที่ช่วยให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดด้วยครับขอขอบคุณบริษัท Thaibeverage ที่สนับสนุนที่ให้โครงการดีๆกับพวกเราครับ
ไทยเบฟขอบันทึก Chang Road to El Clasico สานฝันสู่ความเป็นแชมป์เหนือแชมป์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน